ครับตอนนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งพาคูพาคายเพิ่นนะครับ มีฝ่ายเตรียม พาคูพาคายแม่นบ่แม่เพิ่นพาคูพาคายเนาะ
แม่น
เนี่ยนะครับ หลักๆก็สิมีถาดพระเข่าติ
จ้ะ
ถาดพระเข่าแล้วก็มีเขาเอิ้นกลวยติแม่นี่
กล้วย
กลวยแล้วก็อันนี้เด้ครับมันหยังตัวนี้
อันนี้ยา
ยาข้าวสารไข่เนาะเหล้า
ยามา
หมากพลู
อันนี้ได้ป่ะ
นะครับ
ได้บ่
ฮะ
บ่เป็นหยัง
บ่ล้างออกมัน
อันนี้ก็คือ
นั่น
ฝ่ายเตรียมพิธีนะครับมีขันมีโอ้เหรียญโอ้เหรียญสตางค์เหรียญสตางค์ไม่ช่างเก็บไว้เถอะ
นี่แหละแนวหายาก
อันนี้ที่แนวใส่ประจำสุภาแม่
หายาก
เออ
เหลือเงินสามตังค์
โอ
ขาดบ่ได้เงินสามตังค์
้นี่ที่ สามตังค์
สามตังค์
โอ้ยแม่สมัยตะกี้มันก็หลายเนาะตัวมันได้ใส่เนาะโอ้นี่เหรียญสามตังค์ โอ้ยเห็นแต่อยู่ในขอดผ้าแพรมุ่นอันสังไม่ใหญ่แม่
คันมีเงินข่อยจะขึ้นที่สร้างคันมีเงินสามตังค์สิซื้อสร้างให้เจ้าขี่ขอขวัญเพิ่น
โอ้ที่ไปที่มา
ล่ำไปละลายละเงินสามตังค์
คันมีเงินสามตังค์สิซื้อสร้าง
เจ้าขี่
ให้เจ้าขี่
เออ
โอ้มันเป็น จุดกำเนิดมาแต่พุ่นตัวนี่คำคนนี่
บ่ได้ยินเพิ่นเอาขวัญเด้ มาทางไห้เจ้าต้นกอหญ้าคา
ได้ยินอยู่แต่ว่าบ่ มากได้ก็แม่
มาฮอดทางไห้เจ้าต้นกอหญ้าคามาทางหน้าเจ้าต้นกอเขา
โอ้ยาค่าก็เขา โอ้มื้อนี้เราคือสิได้ลำคักน้อยแม่เราบ่ได้เราห่างควงดน
เสียงเพิ่นเอิ้นขวัญอยู่กวนน่ะ
เออ นะครับ
เจ้าถามข้อยเดี๋ยวนี้ข้อยลืมเด้ บัดข้อยลำข้อยก็จังสิจื่อได้
ผมฮู้อยู่ว่าเจ้าลืมผมก็มานำเจ้าดูอยู่เนาะ
ข้อยจื่อบ่ได้
ไปถามความเก่าเจ้าบ่ใครได้ดอกแม่
บ่ล่ะข้อยจื่อบ่ได้
เจ้ามีแต่ไปหน้าแต่พืช คันเว้าเรื่องทางหน้านี่เจ้าสิไปของน้องของน้องไปดอกของเจ้านั่น
ข้อยจื่อบ่ได้ แล้วมาลำบ้านหนองไห้มื้อนั้นน่ะ
อืม
เขาเจ้าว่า เราอยู่รัฐอีหยังเบิกเบิกเบกเบกให้เราอยู่สหรัฐ
โอ้ย แม่หมอข่อยได้
อีหยังบุ
วัดไฮเบิร์กบ่แม่นบ่ยายแม่นบ่
อีหยังบุ
อืม
เราอยู่หั่นล่ะ
อืม
บัดนี้ข้อยเลยถามเราทางทิศเหนือเฮียนเจ้าต้นไม้อยู่ห่วงต้นไม้ไผ
อืม
ต้นไม้เพิ่น นั่นต้นหนึ่งอยู่ข้างกันของไผของเพิ่น
อืม
เจ้าเพียงไปเห็นเฮียนข่อยหั่นน่ะว่าซั่นแล้วว่า
<laughs>
เอา
อืม
คันว่าท่านข่อยสิลำ บอกว่าคงตั้งให้เจ้าไปถามหาทางหน้าให้เจ้าปลอเรียบลำถามดูให้ส่วนที่เคหางหองเฮียนซ่านเพิ่นอ้วนซุ่ม
อืม
ข่อยก็ยังลำไป
ครับ
ตาข่อยก็ไปเด้น่ะปากข่อยเว้าซื่อๆเด้ตาข่อยไปพร้อม
อืม
ข่อยเห็นเบิดทุบ้านทุเฮียนล่ะข่อยบ่คุยซื่อๆข่อยจะอายคน
อืม
เพิ่นสิว่าข่อยอวดดี
อืม
คันเรื่องมันสำคัญพอสิแก้สิปลดได้ข่อยจังเว้า
อืม
คันธรรมดาธรรมดานี่ข่อยบ่เว้าดอกข่อยเห็นเบิดหน้าคนน่ะ
ครับ หมายถึงหน้าของคนที่เฮาไปล่ำนี่แม่นบ่แม่ คันผู้บ่ไปล่ำนี่เฮาบ่เห็นแม่นบ่
บ่ละซื่อๆอยู่ลำแล้วมันก็สิเป็นภาพดอกก้อนข่อยโลด
ที่
ภาพนั่นน่ะ
นึกว่ามันเห็นสิให้ไปนั่งหลับตาซี้เขตแดนให้ใหม่อยู่ซั่นดอก
บ่เหลียว
เอาหัวสมุด อัน หมอสมุดนี่
พ่อใหญ่หมุน
ใส่แล้วมาให้น้ำจักหน่อยนะ
พอในหนึ่งอยู่บ้านน้องขาม
เออ
จ้อยจ้อยได้ละป่วย อันเป็นจั่งใดเฒ่าแม่เอ้ยทั้งไร่ทั้งนาข่อยบ่ขาบ่ค่าบ่ของติบ่บ่มีหยังดอกพ่อ
อืม
โอ้ยเว้าข่อยฟังแหน่ข่อยคาใจข่อยเป็นจั่งกินยาบ่ถูก
อืม
ของมันมีหยังอยู่นาข่อยพอ กันเจ้าจักรู้จักข่อยสิเว้าเจ้าฟังเด้อบ่เว้าให้ฟังดอกข่อยถามเจ้าแหน่
อืม
นี่ความถ่อมตัวของหมอลำแม่นบ่
ครับ
ข่อยถามเจ้าแหน่วังนี้มันนาเจ้าบ่ เถียงนาน้อยเจ้าสองห้อง หั้นนี่อวยหน้าไปทางทิศใต้เสาทางทิศใต้ทางตะวันตกน่ะ มันมีโพนปวกงูสีขึ้นมาตูเถียงนาแล้วแป้นเถียงนาแล้ว
อืม
ต้นบักพริกน้อยต้นหนึ่งขึ้นเพียงเถียงนาแล้วหน่วยมันดกดกอยู่หั่นแม่นเถียงนาเจ้าบ่แม่น
อืม
โพนคันแดนเจ้าอยู่พู้นล่ะ อยู่ข้างโพนแล้วก็บัดนี้มีกกธิดาขี้นกอยู่หั่นกกหนึ่งแม่นบ่แม่น ลงมานี่ก็ไร่หนึ่งอีกลงมานี่ไร่นี่มันเป็นไร่ศพหมูมันเป็นนาบ่มันสี่เหลี่ยมเด้ไร่น่ะ
อืม ครับครับ
มันเป็นศพหมู
เป็นข้างหมู
อืม
บักซบไทยเฮาเนี่ยอืม
อืม บัดนี้ลงมาไร่นี่อีก ไถรถไถตื่นตามเขาน่ะว่างอยู่หั่นน่ะแม่นของเจ้าบ่
อืม
บ่แม่นของข่อยข่อยยืมเขามาเพิ่นเอาไปส่งคือมันคนลักของเขาหรือข่อยบ่ได้ลักเด้อข้อยเลยว่าจั่งซี้
อืม
ส่วงใจไปบ่นี่ส่วงแล้ว
อืม
คุมเฮาท่วงแหม
อืม
บัดนี้ก็ไปลำอันป้อหมอแม่ใหญ่ปะนะลำไสเจ้าก็บ่ท้วงผีข่อยสิท้วงเฮ็ดหยังมันบ่มี
อืม
เจ้าอยากให้ข่อยท้วงนาเจ้าสิท้วงโลดว่าซั่นว่า
อืม
ท้วงก็ท้วง อย่าให้ข่อยไปท้วงแล้วจั่งซี้เถอะเว้ยแล้วไปโลดกันบ้านบ่มี
หายทวนบ่
ก็บ่มีแนวผิดใจกันนี่แล้วไปโลดแม่นบ่
อืมบัดนี้เอา เจ้าจั่งค่อยท้วงติก็ท้วงเด้อ
อืม
ระวังตินาเจ้ามีสองแถว
อืม
นาเจ้ามีสองแถวเท่านั้นเนี่ยเถียงนาน้อยเจ้าอยู่เนี่ยเนี่ยลงจากเถียงนาไต่คันแท้มาเนี่ยมันกกกุง
อืม
น้ำต่างพอหลมคุเนี่ยอยู่ใต้คันแท้เนี่ยแม่นาเจ้าบ่
อืม
คันหมู่เจ้าปันกันเจ้าซุ่มงุ้มเอา
เออ
มันหน่อย
อืม
แม่นบ่เนี่ยสาใจไป จะมาอุกที่บ้านจะมาบ่เด้อบ่ย้านเด้อระวัง
แสดงว่าแม่นความลำส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องที่เขาเจ้าคาใจกันแม่นบ่
อืม
มันเป็นเรื่องที่คนป่วยกับญาติพี่น้องกับคนใกล้เคียงสิเป็นเรื่องที่คาจิตคาใจกันแม่นบ่
ทำตอนกับอันนี้
เออ
มันเลยเป็นทุกข์ใจจั่งซี้บ่
อืมอืม
อืม
คันไปลำอยากให้เฮาทวงให้ว่าตายบ่ สิเศร้าบ่สิตายบ่แต่ความหมายของเพิ่น
อืม เออ
มีผีหน้ามาเฮ็ดข่อยบ่
เออ
จั่งซี้
จ้อๆโลดแม่นบ่อันหม้องที่เขาเจ้าอยากรู้เนี่ย
อืม อืม
มีหยังมาต้องมาซูนมีแนวผิดบ่จั่งซี้แม่นบ่
คันเออ คันว่าบ่มีก็แล้วไปแหน่มันบ่มีดอก
เอายาก่อนเอายา
อืม
เอายาพ่อ
เฮาเว้าเรื่องเฮาสิไปหน้าโลด
อืม
บ่มี คันไปลำบ้านบางคนก็เมบเอดเลดอยู่เลาเฮาก็ตายปีนี้ล่ะแม่ใหญ่น่ะไปลำแต่ข่อยเป็นสาวน้อยอยู่
อืม
ลุกบ่ได้เด้
ครับ
เมียกินข้าวเด้ เลยไปลำให้เรา อันนี้ ก็เลยว่า ให้เขาถามเจ้าซะเถอะน้อเลยว่าปันกันไปหน้า
อืม
ข้อยก็ต้องลำก่อนลูกขอดทองหอหอบเอาเบิดม้วนมันตังเจ้าเราปันกันเคียงไปน้อมันก็เคียงน้ำข่อยนางงามอยากรู้เรื่องก็ลำไปจังซี่ล่ะ
เอานั่นมาคนเอาคนเก็บเที่ยงเนี่ยคนจะหนีบครับ
ครับ
ปันกันแล้วว่าซั่น
อืม
ปันกันแล้วตี จะได้แถวทั้งทิศใต้ตีน้องได้ทั้งทิศเหนือตีแม่น เอาสิได้บ่ เอาสิได้บ่
อืม
นี่กกแดงนั่นบ่
อืม
เนี่ยลักแดงเจ้าจะมาฝังกับกกแดง ยับออกจากกกแดงจัก10 วาดูมันนี่ดู
อืม
ได้บ่ได้ คันยับมานี่มันสิซื้อเลยมันสิบ่กินหน้าน้องเจ้าหลาย
อืม
ได้บ่ได้ แล้วลุกขึ้นมื้อนั้นย่างตัวมื้อนั้นล่ะ
อืมปาฏิหาริย์เลยแม่นบ่ มันมีแต่แนวผิดกันเนาะคันเว้าแล้วก็ได้อันเฮ็ดให้สาเหตุการป่วยกันหยังนี่เนาะแม่แม่นบ่แม่
บ้านนี้ไปลำบ้านชาติไทบ้านชาติได้หน้าเนี่ย
เออ อืม
ได้ย้อนหยัง หน้ามันแท่งกัน นี่ขั้นแดนเดี๋ยวมาหอดนี่ล่ะ หน้าเจ้านี่มันทุบเข้ามานี่ล่ะให้เนี่ย
อืม
2-3ให้เนี่ย หน้าก็เลยหน้าบ่สุดมันแท่งกันเฮ็ดจังไดล่ะก็วางเจ้า
อืม
คันตกลูกตกหลานไปเนี่ยหมู่เจ้าผิดกันเด้
อืม
ฮอดได้ฆ่ากันพุ่นเด้เฮ็ดจังไดล่ะ ผู้ใดสิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเด้อก็ว่า
หันเข้ากันจังซี่ซะเนาะมันน้อยโพดเนาะ
อืม
ผู้นี้เลยตกลงขายให้ผู้นี้แล้วเป็นอันเดียวกัน
ยายเราสิหยิบบ่ถือ
ได้อันเดียวติเลยได้หน้าติ
อันเดียว ได้หน้าเฉย
โอ้ โหนักไกลเกลี่ยเติบอยู่ตัวแม่ยายดาวนี่เนาะ
ผู้ป่วยได้หน้าเฉย
เออ
เราซื้อเลย
เนี่ย บ่ต้องบ่ได้เสียค่านายหน้าให้แม่ยายดาวเลยตัวเนี่ย
บ่ ไปลำบันทองลางคือกัน
เออ
ยังยับลักมาอีกเด้อ คันบ่ยับแล้วยากเด้
อืม อืม
ยากไปหนาเด้
อืม
คันแท้น่ะมันส่งเขามาเป็นบ้าคนเด้น่ะยับ
อืม
บ่ยับลูกหลานเจ้าผิดกันฆ่ากันทิ่มแล้ว ยับกันยับตัว
หันกันก็บ่ได้คือเก่าล่ะยาย เขา
มือนเจ้ามือนเจ้าไปเด้อ
เอากันนี่แล้วเนาะ
อืม
แล้วก็มีไปเลียดคือกันนั่นลูกเท่า
บ่มันบ่เป็นฝ่ายแหม
ครับ ผมบ่ได้พ้อ
คือบ่เอาฝ่ายยาย
มานำแม่ผมบ่ได้พ้อ
เอาฝ่าย
ลักษณะผู้ป่วยแบบที่ว่ามีอาการล่ะลำแล้วมีอาการดีขึ้นที่เราเห็นแบบมี
เอาฝ่ายซะ
อันเจ้ามาพอนี่เจ้ามาพอก่อนนี่
ปฏิกิริยาบ่ได้เห็นจักเทื่อ
มีตั้งแต่น้ำโขดน้ำข้องเก่าเพิ่นซื่อ
อืม
เพิ่นเป็นนายเก่า
ครับเป็นนายเก่า
ผู้เพิ่นตุ่มเพิ่นตายที่จาก
ครับ
เฮาได้มาเลี้ยงเอาลูกกำพร้าเพิ่นซื่อๆเฮาบ่ได้ไปหาบ่ทันได้เห็นหม่องบึกเบิก
อืม บ่ได้พ้อกันบ่ล่ะเนี่ย
อันนี้เขาเจ้าเฮามาเลี้ยงกับลูกกำพร้าเด้เนี่ย
ครับ
อันใดเพิ่นก็ดีก็งามเบิดเพิ่นอยู่นำกันอยู่ซุ่มกินเย็นเบิด
เพิ่นมาๆแม่ๆกันอยู่อืม
มันคนละกรณี
มันก็แล้วกรณีอยู่
อันนี้เจ้าสุมาถามข่อย คือข่อยจำลำคันขวนจอเงินสามจานก็ยังนำต่อให้เจ้าฟังบ่ได้
บ่ได้จ่อๆนี่บ่ได้ติ
ข่อยลืมเนาะ ข่อยลืม
ครับ
ข่อยจื้อบ่ได้ เว้ามึงแม่ เอาทบทวนดูก่อนสิลำเนี่ยก็สิให้เจ้า5,000ข่อยบ่ได้ให้เจ้าดอกเท่าโลด
อืม แล้วโลดแม่นบ่
แล้วโลด ข่อยเจอคันไปเว้าแล้วไปเปิดเทปฟังโลดจ้างก็บ่คือ ตายแน่นอนล่ะ
ครับตอนนี้ครูน้อยสนทนากับคุณแม่ดาวนะครับก่อนที่สิลำ
อืม
ให้พี่ให้น้อง ได้เห็นความเคลื่อนไหว
อืม
ได้เห็นแนวคิดมุมมองต่างๆในการที่แม่เล่าไปล่ำเพื่อการเยียวยาดูแลจิตใจผู้ป่วยผู้ไข้ญาติพี่น้องเนาะแม่เนาะให้เขาเจ้าถือต้องพ้องกัน ให้บ่ได้มีแนวค่าอกค่าใจนะเท่าที่ผู้น้อยสังเกตเบิ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่
เออ
นักไกลเกลี่ยพอสมควรอยู่กับพ่อคันเว้าในภาษาของรัฐศาสตร์ก็ได้
อืม
นักไกลเกลี่ยกรณีพิพาท
อืม
ทั้งที่ก็ บ่ได้เป็นแบบนั้นดอกแต่ว่ามัน ผมสงสัยอยู่ได้แบบว่า
ฮะ
สิ่งที่แม่แนมเห็นเวลาแม่เข้าทรงเขาหยังแนมเห็นไร่เห็นนาเพิ่นนี่ แม่ไปเบิ่งมาก่อนติ
มันเป็น บ่ล่ะมันเป็นภาพโพดขึ้นมา
ฮะ
มันเป็นภาพโพดขึ้นมายุดตาข่อยน่ะ
โอ้ มันขึ้นมาใน
หนีบแล้วตินะ
คล้ายๆมโนขึ้นมาจังซี่บ่หรือจังได๋มันหรือมันลอยขึ้นมาหรือมันเป็นจังได๋แม่
เฮานั่งอยู่เดียว เฮาลำอยู่ตาเฮาไปหน้าเพิ่น
คล้ายๆตาทิพย์เป็นซี่บ่
เออคันมันมีเหตุที่เป็นได้เนี่ย
คันมีที่เป็น
บ้านนี้ไปลำบ้าน ดอนแก่เฒ่า
อืม
ชื่อว่าพ่อใหญ่หยังก็คือ ลืมชื่อแล้ว <coughs> เราตายแล้วล่ะ
นี่มันหนีบ
หน้าข่อยนั่นน่ะ
เอาอันนี้ก็หนีบแล้ว
ไหวคนนั่นน่ะอัดบ่อยู่จักเที่ยแล้วว่า
อืมอืม
เดี๋ยวบอกอีกิ๊บมา
หีข่อยก็ไปเลี้ยงแล้วจ้ะ เขาผู้เฒ่าบอกว่าคันมันอัดบ่อยู่ฝ่ายน่ะให้เอาคนล่ะเอาน้ำตำเข้าไปตำเข้าไปอัดมันก็บ่อยู่
อืม ครับ
มันก็หัวคือเก่า เบิ่งเขาสิบอกกันนึงแล้วว่าจั่งซี้
อืม
แล้วมันเห็นว่าอะไร
นี่คันคู่เจ้าแม่นบ่
เฮียนมึงมาอันทั้งแม่
อืม
ย่างไป นับก้าวไปเด้อ 1 2ก้าวที่ยาวๆเด้อ
อื ม อืม
3 4 5 6 7 8 9 10มีต่ออยู่หันต่อหนึ่งเด้อ
อืม
ต่อแดงเด้อ
อืม
ให้เจ้าเบิ่งทางตะวันตกต่อเด้อ มันสิมีหูทีวีอยู่ใต้ต่อเด้อ เจ้าไปก้นออกอัดทันเลย
อืมป๊าดโธ่ว่านั่นติแม่
อยู่เฉยแล้ว
โอ้
มันหัวอยู่หูต่อไปจะไปหู
ห่วย บ่ได้หาเรดาร์ยากตัวนี่แม่
เอาไหนหาออกมา
เนาะ
เอาสินไป
สิ่งเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมก็คือมันเป็น มันพิสูจน์กันทางวิทยาศาสตร์บ่ได้ดอก นะครับแต่ครูน้อยก็ติดตามแม่แล้วเบิ่งฟังสิ่งที่แม่เล่านี่ก็
เนี่ยถ้าข่อยเป็ดเฮ็ดมามันเป็นจั่งซั้นคันมันบ่บางใดบ่มีปัญหาเฮาก็เสยเฮาก็มันบ่มี
ครับ เฮาก็ล่ำไปธรรมดาบ้านเมืองหม้องมีปัญหา
เออ
หม้องโหดๆสาหัสหม้องรุนแรงนี่เขาก็สิเห็นโลด
มันมี เฮาก็นั่งสอบเพิ่นตั่วหั่นล่ะ
อืม
เป็นจั่งใด ดื้อบ่
อืม
ลูกหลาน
ช่วงนั่งคุยนี่แม่นบ่แม่ช่วงที่แม่นั่งคุยกับคนไข้กับญาติพี่น้องนี่แม่นบ่
เออ ลูกหลานเจ้าดื้อบ่
อืม
บ่ บ่ดื้อเออเขาบ่ดื้อก็สาธุผู้ใหญ่ดื้อบ่ บ่ก็หาจังหนึ่งก็อยากแน่อยู่ธรรมดา
<laughs> ธรรมดา
ทวง ดื้อก็เซาดื้อก็ได้บ่เป็นหยัง
ครับ
ข้อยถามนี่ข้อยอยากรู้จักซื่อๆคันรู้จักว่าบ่ดื้อแล้วก็สิเว้ากับเทวดาเพิ่น
อืม
เฮาก็เว้าไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ธรรมดา
ท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปเด้อครับเด้อพิจารณาพิเคราะห์เอานะครับมันเป็นความเชื่อของคนเฮาเนาะ
เฮาทำนี่เฮาสิบ่เป็นผีไปซี้ผู้นั้นผู้นี้
อืม เออบ่ได้ออกอิทธิฤทธิ์
บ่อยู่ซื่อๆนั่งอยู่ซื่อๆนั่งเว้าซื่อๆนั่งเว้าเพิ่นซื่อๆเอาไว้จั่งซี้ล่ะ
อยู่ซื่อๆยำหมากจั๊วะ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 อยู่นี่ล่ะติ ผ้าเช็ดหมากคืองามแท้ คือบ่เอาสีขาวมันจังฮู้ว่าเฮามีน้ำหมากติด
ก็จั่ง อันนี้
อันนี้เลยเอาสีเดียวก็น้ำหมากเว้ย
มีผ้า
ย่านเขาว่าเฮาสกปรกติแม่เลยเอาสีนี่ติคือจังได
ผ้ารุ่นมันเป็นสีเดียวผ้ารุ่นนี้
โอ้สลาดอีหลีเนาะแม่ใหญ่เล่านี่แม่
ผ้ารุ่นนี้มีสี่ผืน
<laughs>
เมียฮอดบ้านนี่มื้ออื่นข่อยซักเด้อผ้าผืน
เออบ่ฮู้เลยว่าติดน้ำหมากเพราะมันสีเดียวกันว่ะ
ข่อยซักโลด
ธรรมดาเด้อแม่ใหญ่ดาวนี่เนาะ
ส่งข่อยซักไว้ข่อยก็เหน็บไว้ มื้อรุ่นข่อยก็ดึงเอาผืนนั่นล่ะมา
โอ้
ไปละอันดึงมาแล้วข่อยซัก
เออ
พอบอกเขาเอา
ซักแล้วข่อยไปเหน็บไว้
แก้วมาจักสาม
อืม
จักหาใบนะแก้ว
ข่อยก็ขี้เดียดเจ้าของคือกัน
จ้า
เออ
จักว่าข่อยบ่ขี้เดียดเจ้าของเด้อ
เออขี้เดียดจังได๋ดอกขี้เดียดก็มักสะอาดอยู่ดอก
ข่อยย้านเพิ่นว่าข่อยเป็นรู้สึกหึม
อืม
อันนี้เฒ่ามาแล้วเพิ่นคือเก่า
ครับ
คันยำหมากอมไปเดี๋ยวมันก็ย่อยออกทางเนี่ยมันเป็นจังย่อยบ่
ย่างเข้ามาพี่อีแม่ตอดมาพี่ หาเขาเจ้าหลงเหยียบหามันเป็นขอนไม้มาพี่มาพี่
ไปลำบ้านใดก็บ่เที่ยงบ่ท่วงผีให้คน
เออ
บ่เพิ่นว่า สิท่วงเฮ็ดหยังตั้งฮู้จักว่าเขาสิบ่เซานำเฮาเฮาก็เว้าเรื่องอื่นไป
เรื่องอื่นเป็นตัวตีเขาสิคิดว่าเฮามาปัวเขาติ
โกบไปเลย
เฮาบ่ได้มาปัวแม่ติ
เฮามาปัวเพิ่นเฮาบ่ได้มาฆ่าคน
อืม
กันเฮาเว้าไปนี่ฆ่าตายไวๆแหละ
<laughs> เว้าแนวผิดกันติ เออ ครับอันนี้ก็คือบางช่วงบางตอนในการสนทนาครับคุณแม่ดาวพานโนนะครับแม่หมอลำทรงบ้านพระยืนนะครับ ช่วงก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการลำทรงนะครับของคุณแม่ปานีบ้านเราใหญ่นะครับได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับแม่เล่านะครับมื้อนี้มาฮอดแตะเช้าจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ค่อยติดตามในคลิปต่อๆไปในพิธีกรรมนะครับต่างๆที่จะเกิดขึ้นในการลำทรงในมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆกับพี่น้องซ้ำนี้ซะก่อนนะครับ